นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ เย้โรงแรม Mercure สุขุมวิท ยี่สิบสี่ นะคะ ชอบมาก เพราะว่ามันอยู่ตรงนี่เลยทางเข้าโรงแรมนะ อยู่ตรงนี้เลย เอ็มโพเรียม นี่ ออกไปก็คือเป็นห้างเลยนะคะ แล้วตรงข้ามเอ็มโพเรียมก็คือเอ็มคอเทียนะ ชอบมาก แล้วเดี๋ยวเขาไปดูในโรงแรมกันว่ามันเป็นยังไงนะ มันดียังไง มันสวยยังไงนะคะ แล้วราคาก็โอเคนะ แล้วเราจองมาแบบว่าเที่ยวด้วยกันน่ะ เออ เราลดไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เลิศนะ ป่ะ ตามไปดู ป่ะ ไปไปตามไปดูค่ะ เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ตอนนี้
อ่า เข้าไปเลย ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ล็อบบี้โรงแรม นี่อู้
ตอนนี้ก็เราเข้ามาแล้วนะ
อ่า เข้ามาแล้วนะคะ ไหนไปตอนไปไปมาเช็คอินไปมาเช็คอินตรงไหน อ๋อ เช็คอินตรงนี้ ดูฟอนต์เขาสิ สวยมาก
ขึ้นไปดูบนห้องกันเลย
หรอ ขึ้นไปดูเลยเหรอ เดี๋ยวมาม่าขอรีวิวข้างล่างก่อนได้ไหม นี่มันมีร้านกาแฟด้วย มันมีโซนคาเฟ่น่ารักมาก เนี่ยมุมเนี้ยคือแบบถ่ายรูปสวย เนี่ย สวย แล้วดูดิเขาทำแบบสีทองอลังการ นี่นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นแบบที่นั่งรอ
ขึ้นไปดูห้องเลยค่ะ
ของผู้มาเข้าพักนะ โต๊ะใหญ่มาก
ไปดูที่ห้องเลย
ไปดูที่ห้องเลยค่ะ โอเค โอเค อ่ะ ไปกันเลย ไปกันเลย
เดี๋ยวขึ้นไปดูกันที่ห้องนะคะ
อ๋อ ไปดูกันที่ห้องนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> อ๋อ เอางั้นเลยเหรอ เดี๋ยวอันนี้ค่อยพูดตอนจบคลิปลูก ตอนนี้เราเพิ่งเริ่ม โอเคไหม อ่ะ แนะนำก่อนตรงนี้มันเป็นที่อะไร
ตรงนี้ไว้
ไว้ที่นั่งเล่นใช่ไหมคะ โอ้สวยมาก สวยมาก ไหนไปไปไปโพสเป็นนางแบบสิ ว่าถ่ายตรงนี้มัน มันสวยขนาดไหน โอ้โห มันสวยขนาดนี้เลย อุ้ย ไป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 ต่อ
ขึ้นไปดูบนห้อง
คือมันเป็นโรงแรมที่แบบสวย ดี ราคาโอเค แล้วก็ใกล้ห้าง อุ้ย <laughs> ไปขึ้นห้องไปเลยค่ะ กดขึ้น ชึบ
ของเด็ก
เขาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ที่กดของเด็ก <laughs> โอเค รอแป๊บหนึ่งนะคะ ห้องเรานะคะ อยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า เราพักที่ห้องอะไร สอง ห้า
สองห้า
หนึ่ง สอง
หนึ่ง
<laughs> ไป ไปห้องกัน ไปดูห้องพัก เราจองห้อง standard เลย เป็นแบบเตียงคู่นะคะ เพราะว่าเราพักกันสามคนผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งนะ เราจะได้มีผ้าห่มสองผืน <laughs> เอาเตียงมาประกบกัน แล้วก็ให้พี่เป้ยนอนตรงกลาง <laughs> สบายไหม นอนตรงกลางสบายไหม <laughs> อ๋อ เอาไปให้ถูกทาง เอาไปทางไหน ห้องอยู่ทางไหน นี่มีหมายเลขบอก ดูซิจะไปถูกหรือเปล่า หายไปไหนแล้วล่ะ อ่ะ ไปถูกหรือเปล่า ถูกไหม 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 มาพักวันนี้เป็นวันที่จะต้องเช็คเอาท์แล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายคลิป ก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อน ไหนไหนไหนห้องไหนอะสรุปแล้วอะ ห้องนี้จริงหรือเปล่า ปึ๊บ อ้าว ถูกต้อง สองห้าหนึ่งสอง เข้าไปเลย <laughs> อ่ะ พอเข้ามาในห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ให้ดูไกลๆ อันนี้เป็นห้องน้ำนะ มีที่ยืนสำหรับเด็กด้วย ที่วางของ ห้องน้ำนะคะ ก็จะแบ่งเป็นโซนเปียก ปึ๊บ โซนแห้งนะคะ ก็ซึ่งถือว่าโอเคนะ มีที่ฉีดก้น ถือว่าผ่าน แล้วก็มีเตารีดด้วยนะคะ มีเตารีด
มีมีเตารีด
มีตู้เซ
ได้ปรับผม
ฟ เอามีไดร์เป่าผมด้วยใช่ไหม ห้องก็จะเละนิดนึงนะ เพราะว่าเราอยู่มาสองคืนแล้ว มีไดร์เป่าผมอยู่ในนี้ แล้วที่สำคัญนะ ไฮไลท์เลย ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ ไปเป้ยมาเร็ว ไปเป้ยมาเร็ว โชว์ไฮไลท์หน่อยเร็ว เปิดม่านหน่อยเร็ว ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ เอาปืด โอ้โห มันเป็นกระจกที่แบบใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูก่อนไกลๆ มันใหญ่มาก แล้วก็แบบมองเห็นวิว เขาเรียกว่าอะไรอะ วิวแบบ เต็มเต็มอะ เห็นวิวเต็มเต็ม เห็น
มาดูตรงนี้ใกล้ๆเลยค่ะ
หยุดแล้วเราอยู่ชั้นยี่สิบห้า ดูดิ ดูดิสูงมากอะ
นี่ค่ะ ดูข้างบนนู้น
สูง
บนนี้ดูข้างบน
ดูข้างบนเป็นท้องฟ้า สวยมากเนี่ย ถ่ายรูปมุมนี้ก็สวยนะ อ่ะ ไปเป้ยโพสโอ้โห ดูท่าโพส <laughs> ดูดิ มันสวยอะค่ะ นี่นะคะ ใครนะคะ ถ้าเกิดแบบ หาที่พักในเมืองนะ แล้วก็แบบใกล้ห้างเดินทางสะดวกติดรถไฟฟ้า ที่นี่นะคะ ติดรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์นะ แล้วก็ติดห้างสองที่ อ๋อ มี Emporium Emquartier เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดนั่งขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะเป็น Terminal ยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือสะดวก สะดวกมาก มาพักที่นี่สองรอบแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวจะ ถ้ามีโอกาสก็จะมาพักอีก เนาะ ไปไปเนาะ ไป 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 ไปสระว่ายน้ำกันค่ะ ไปดูสระว่ายน้ำกัน ฉัน ติดก่อนปุ๊บ ยี่สิบเก้า ไปสระว่ายน้ำกันเนาะ <laughs> สระว่ายน้ำอยู่ชั้นยี่สิบเก้า มีทั้งฟิตเนส มีทั้ง สระว่ายน้ำ อ่า ออกจากลิฟต์มาแล้ว อุ้ย ทางไหนอะ ทางนี้ นี่ ฟิตเนสค่ะ ปิดสี่ทุ่ม แต่ตอนนี้น่าจะ ลดลงมาแล้วนะ แต่สระว่ายน้ำปิดทุ่มหนึ่งนะ ไปไปไปเปิดเร็ว เปิดเปิดเปิดนำทางไป อุ๊ชดันไป ดัน ดัน อึ๊บ <laughs> นี่โห สวยมาก อุ้ยสวยอ่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนบาร์นะ สั่งอาหารเครื่องดื่มได้ถึงทุ่มหนึ่งนะคะ เนี่ย นี่คือข้างบนสวยมากนะ มองเห็นวิวทิวทัศน์แบบ พาโนรามามากเลยค่ะ เดี๋ยวทำมาถ่ายให้ดู นี่แล้วก็จะเป็นแบบที่นั่ง โอ้ยสวยอ่ะ <laughs> นี่นะ ดูสิ เนี่ยตอนเย็นนะคะเมื่อวานนะ เห็นเห็นเขามานั่งกินเอ่อ rooftop อยู่ที่โรงแรมสกายวิวด้วย สวยมากถ้าเป็นตอนเย็นคือจะดี แต่ตอนนี้คือเวลาเที่ยงไง แดดก็จะร้อนนิดนึง เนาะไปไปเนาะตอนเย็นวิวดีเนาะ วิวดีมาก มีมองเห็นด้วยนะคะนั่น อันนั้นจะเป็นเอ่อเอ็มคอเทียนะ ฝั่งที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นเอ็มโพเรียมนะ โรงแรมเราก็คือเดินประตูออกไปก็คือเป็นเอ็มโพเรียมเลย ข้ามถนนออกไปก็จะเป็นเอ็มคอเทียนะคะ สะดวกมาก ไปไปไปห้างทุกวันเลยใช่ไหม ใช่ค่ะโอ้ยอันตรายลงมาลงมาหวาดเสียวอ่ะ ลงมาเถอะ
ก็หนูไม่อยาก
หวาดเสียวนะ
ก็หนูอยากรู้
โอ้ยส่วนสระว่ายน้ำนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบที่ตื้นที่สุดมันก็จะมีมุมแบบตื้นแบบนี้ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะเป็น layer ลงไป ส่วนรอบนอกนะคะ ก็จะเป็นสระลึกเท่ากันหมดเลย ถ้าเด็กๆมาก็คือนั่งเล่นมุมเล็กๆตรงนี้ได้ ดีน้ำใสน้ำเย็นวู้บรรยากาศดีมากสวยๆหมอมาชอบ ชอบมาก ไป ไปต่อไปต่อ นี่นะคะ เราก็ต้องมีที่อาบน้ำด้วยอาบน้ำก่อนที่จะลงสระนะคะอืมดูท่านั่งกินขนม <laughs> กินหนูกินอะไรคะ
นี่นี่นี่
<laughs> เอาขึ้นมา ยกขึ้นมาอ่ะกินแล้วเป็นยังไงนะ
เนี่ย
เปรี้ยว <laughs> พูดชัดๆสิลูกพูดชัดๆ เออไปๆเขากำลังอยู่ดีๆเขาก็กลายเป็นเบบีพูดไม่ชัดซะงั้น พูดชัดๆ เปรี้ยวไหมคะ
อยาก
เออ <laughs> ป๊าป๊ากำลังเก็บของแล้ว ไม่เห็นหน้า เตรียม check out ครับ เตรียม check out กลับบ้านไหมคะ กลับ กลับไปหาใคร
เบบี
หา baby ชื่ออะไรคะ
วาวา
วาวา ไปหาวาวากันเนาะ อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเพื่อนๆแล้ว อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์ กด
ซึ่ง
subscribe ด้วยนะคะ
subscribe
ที่ช่อง
ให้ Peipei Whawha's Family ค่ะ
โอเค บ๊ายบาย
อย่าลืมดูใหม่นะคะ
โอเคค่ะ บ๊ายบาย